สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องแนะแนว by ครูแอปเปิลค่ะ ในวันนี้ครูมีคนพิเศษมานั่งอยู่ข้างๆนะคะ กับแนะแนว Talk อี พี นี้ค่ะ อี พี แบบ Special ค่ะ อยากจะให้นะคะ คนพิเศษข้างๆเนี่ยได้แนะนำตัวนะคะ ว่าเป็นใครมาจากไหนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกพัฒน์มุทิดานะคะ ชื่อเล่นชื่อกิ๊กค่ะ เรียนอยู่สาขาจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ
ตอนนี้อยู่ชั้นปี
ชั้นปีที่สามค่ะครูเปิ้ล
ชั้นปีที่สาม
ค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ ปัจจุบันตอนนี้มาทำหน้าที่ในเป็นนักศึกษาค่ะ ทดลองสอนเป็นระยะระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ที่โรงเรียนแจ้ห่มวิทยาค่ะ ก็ได้รับหน้าที่เป็นครูผู้สอนนะคะ ในระดับชั้นม หนึ่งค่ะครูเปิ้ล
ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะ เรียกสั้นๆว่ากิ๊กกันแล้วกันนะคะ วันนี้เรามาทำความรู้จักคนพิเศษคนนี้ค่ะ ก็คือกิ๊กนะคะ ว่าเรื่องราวชีวิตของกิ๊กจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สามารถเป็นข้อคิดหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครได้บ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องราวของกิ๊กกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อกี้ได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะว่าชื่ออะไรนะคะ แล้วก็ศึกษาอยู่ระดับชั้นอะไรในตอนนี้นะคะ กิ๊กก็เรียนจิตวิทยาและการแนะแนวอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ แล้วครูขออนุญาต อยากจะรู้ว่าก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ชีวิตในวัยเด็กกิ๊กเป็นคนอย่างไรบ้าง อ่า ตอนวัยเด็กนี่บุคลิกภาพยังไง แล้วก็เป็นยังไงบ้าง อ่ะ ช่วงชั้นประถมก่อนก็ได้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ประถมนะคะ กิ๊กก็จะเป็นเด็กกิจกรรมค่ะครูเปิ้ล ก็จะทำกิจกรรมตั้งแต่ประถมเลยค่ะ ก็จะมีคุณครูที่จะพากิ๊กไป ส่วนมากก็จะทำการแสดงเป็นการฟ้อนรำ การแสดงนาฏศิลป์แบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ของกิ๊กก็จะชอบมากเลยค่ะ ตั้งแต่ประถมเนาะ ก็จะยาวมาจนถึงมัธยมค่ะ ก็จะได้ทำกิจกรรมเหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็จะได้เป็นเด็กนาฏศิลป์ของโรงเรียนอีกเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นนางรำประจำโรงเรียนค่ะ
ค่ะ เราเข้าสู่วงการนางรำของโรงเรียนระดับมัธยมนี่คือตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่เข้ามาแรกๆเลยค่ะ ตั้งแต่ม หนึ่งค่ะ
อืม
เพื่อนๆก็จะพากันไปสอบที่ห้องนาฏศิลป์นะคะ คัดเลือกนางรำเนาะ กิ๊กก็จะเข้าไป ทั้งห้องก็จะผ่านสองคนค่ะ กิ๊กก็จะมีเพื่อนคือกิ๊กแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงค่ะ ก็จะไปรำด้วยกันค่ะ จนถึงจบม
อืม
หกเลยค่ะครูเปิ้ล
อืม แสดงว่าภาพ ภาพลักษณ์ของกิ๊กใน ในตอนเรียนมัธยมก็คือเป็นนางรำของโรงเรียน
ค่ะ
ภาพลักษณ์ของเราก็คือเป็นนางรำ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ว ภาพลักษณ์เป็นนางรำซึ่งหลายคนครูคิดว่าอืมอนาคตเนี่ยเขาก็คิดว่ากิ๊กน่าจะไปเป็นครูนาฏศิลป์
ใช่ค่ะ
แล้วเพราะอะไรในตอนนี้เราถึงได้มานั่งอยู่ในตำแหน่งว่าที่ครูแนะแนว
อืมเอาตามตรงนะคะเริ่มตั้งแต่ตอนม หก เลยค่ะตอนนั้นกิ๊กก็อยู่ม
อืม
หก เนาะกิ๊กก็มีคณะที่ชอบเยอะมากมายเลยค่ะครูเปิ้ลก็จะมีคณะนู้นก็อยากเข้าคณะนี้ก็อยากเข้าเสร็จแล้วปุ๊บประเด็นคือตัดสินใจไม่ได้ค่ะก็มาหาครูแนะแนวประจำโรงเรียนของเรานะคะก็เป็นครูเปิ้ลนั่นเองค่ะเพราะครูเปิ้ลก็จะให้ให้กิ๊กได้เขียนเปรียบเทียบ ข้อดีข้อเสียของแต่ละคณะที่มีผลต่อตัวของกิ๊กเองนะคะกิ๊กก็เขียนไปซึ่งตอนนั้นก็กิ๊กก็รู้สึกถูกชะตากับครูแนะแนวมากค่ะในภาพครูแนะแนวตอนนั้นก็รู้สึกว่าแกใจดีน่ารักคอยช่วยเหลือนักเรียนอยู่ตลอดเลยค่ะก็มาปรึกษาครูเปิ้ลกิ๊กก็เขียนนะคะจนค้นพบตัวเองว่าอืมไม่ใช่ละยังไม่ใช่ค่ะคณะที่เลือกไปเนาะ
อืม
มันก็ปิ๊งขึ้นมาอยู่ในหัวนะคะว่าเอออยากเป็นแบบนี้แหละอยากเป็นแบบครูเปิ้ลแบบนี้ค่ะเหมือนมีครูแอปเปิ้ลเป็นไอดอลค่ะ
อืมขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ เล่าเล่าไปถึงเมื่อเมื่อสักครู่ที่กิ๊กบอกนะคะว่าในตอนที่เรียนวิชาแนะแนวเนาะครูเคยให้เปรียบเทียบใช่ไหมคะว่าข้อดีข้อเสียในตอนนั้นกิ๊กเปรียบเทียบคณะสาขาอะไรบ้างคะตอนนั้น
ใช่ ตอนนั้นมี
ที่เราเราเลือกไว้ก่อนที่จะมาเลือกเรียนครูแนะแนวเนี่ย
ค่ะมีครูนาฏศิลป์ค่ะอย่างหนึ่งเนาะค่ะต้องมีแล้วก็มีคณะพยาบาลศาสตร์ด้วยค่ะที่กิ๊กเลือกเนาะก็ได้มีการไปสอบสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วค่ะครูเปิ้ลก็ตัดสินใจตอนนั้นคือใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่คือมันตัดสินใจไม่ถูกค่ะคือมีสิ่งที่เราชอบเยอะมากเลยแต่เราไม่สามารถค้นพบได้ว่าอันไหนมันใช่กับตัวเราแล้วเราชอบอันไหนด้วยค่ะ
อืม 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 อืม
ก็ มานั่งคิดอืมอยากเป็นแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าด้วยความที่จริงๆกิ๊กชอบ ชอบครูแนะแนวมากค่ะครูเปิ้ลตอนนั้นมีอยู่ตอนหนึ่งที่กิ๊กมาโรงเรียนค่ะแล้วก็ มาเรียนก็เห็นครูแอปเปิลเนาะเขาช่วงนั้นจะเป็นช่วงใกล้จะจบมสามกับมหกค่ะก็ใกล้จะมีกิจกรรมสานสัมพันธ์นะคะก็จะเห็นครูเปิ้ลเตรียม
อืม
อุปกรณ์เตรียมสถานที่เกี่ยวกับงานสานสัมพันธ์นะคะตั้งแต่เช้าเลยค่ะเสร็จแล้วกิ๊กก็ขึ้นไปเรียนก็ลงมาปุ๊บ ใกล้จะกลับบ้านละครูเปิ้ลก็ยังไม่เสร็จก็เห็นครูก็ยังทำอยู่นี่ก็ชอบไหมคะชอบครูก็ก็เดินเข้าไปถามครูคะเหนื่อยไหมคะอะไรแบบนี้ค่ะครูคำตอบที่ได้จากครูตอนนั้นก็ครูเปิ้ลตอบกิ๊กว่าเหนื่อยนะคะแต่ว่า
ก็ยังทำอยู่ <laughs> อืม
มีความสุขค่ะครูอยากทำให้แบบนี้ค่ะคือซึ่งเราได้ฟังแล้วก็มันก็รู้สึก มีความสุขค่ะอิ่มใจอยากอยากเป็นแบบนี้อยากทำแบบนี้ค่ะค่ะ
อืมก็ต้องขอขอบคุณกิ๊กมากๆเลยครูจำไม่ได้เลยนะเหตุการณ์นั้นนะคะก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะคะกิจกรรมสายสัมพันธ์ที่โรงเรียนแจ้ห่มวิทยาเนี่ยจะจัดขึ้นประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนาะประมาณช่วงปลายเดือนหรือว่าต้นเดือนมีนาที่เด็กๆชั้นมสามมหกใกล้จะสำเร็จการศึกษาแล้วนะคะทางงานแนะแนวเนี่ยก็จะจัดนะคะจัดเป็นซุ้มแล้วก็เตรียมนักเรียนนะคะก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ
คู่ขนานกันไปเพื่อให้เด็กมสามมหกได้ได้เดินเดินผ่านน้องๆพี่ๆไปนะคะนั่นคือกิจกรรมสายสัมพันธ์เนาะ
ใช่
นั่นก็คือเป็นที่มา ครูเองก็เหมือนกันค่ะกิ๊กก็คือก่อนที่จะมาเป็นครูแนะแนวเนี่ยครูก็มี story คล้ายๆกับกิ๊กเลย
ค่ะ
มีคุณครูแนะแนวท่านหนึ่งนะคะที่ชื่ออาจารย์แอนนะคะหรือว่าอาจารย์ อัมภัยยานสมบัตินะคะโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลที่จังหวัดสกลนครนะคะอาจารย์ก็จัดกิจกรรมแบบนี้แหละมันทำให้เรารู้สึกดีมันมันประทับใจอ่ะ มันรู้สึกว่ามันมันได้ใจมันมันอิ่มใจอ่ะครูก็ชอบชอบที่คุณครูจัดให้อยู่แล้วเราก็มีมาวันหนึ่งคือ อาจารย์เรียกไปพบ อาจารย์เรียกไปพบที่ห้องแนะแนวอาจารย์ก็บอกว่ามีอะไรไม่สบายใจเล่าให้ครูฟังได้นะ มันเป็นประโยคธรรมดาแต่มันมันอาจจะมาตรงเวลามันเหมาะกับเวลาตอนนั้นมากเลยครูรู้สึกดีกับประโยคนี้มากเลยแล้วก็บอกตัวเองว่าฉันจะเป็นครูแนะแนวแบบนี้ นี่ก็มีที่มาก็คือไอดอลเหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะกิ๊กที่ให้เกียรติให้ให้ครูได้ได้เป็นแบบอย่างของกิ๊กอะไรเงี้ยนะคะโอเคมาถึงเรื่องราวของกิ๊กแล้วก่อนหน้านี้กิ๊กก็บอกเหมือนกันว่ากิ๊กก็สับสน
ค่ะ ค่ะ
สับสนเพราะว่าตัวเองเคยเป็นนางรำตั้งแต่ประถมละ
ใช่
มัธยมก็รำตั้งแต่มหนึ่งจนถึงมหก ก็ก็ลังเลว่าเอ๊ะฉันจะเรียนต่อนาฏศิลป์ดีไหมแต่ทบทวน ทบทวนการเขียนข้อดีข้อเสียมันก็ยังไม่ใช่
ค่ะ
จนจนมาถึงการทบทวนตัวเองนึกถึงไปตอนมสาม นึกถึงว่าเจอครูแนะแนวกำลังเตรียมงานอยู่แล้วเราก็ชื่นชอบ
ค่ะ
นึกถึงตอนที่ตัวเองสำรวจตัวเองแล้วก็เออรู้ว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่โอเคงั้นก็มาถึงจุดปัจจุบันแล้วล่ะ
ใช่
แล้วปัจจุบันนี้ได้มาเรียนแนะแนวแล้วเป็นยังไงบ้างมัน
ค่ะ
เราเรียนแล้วเราได้เรียนอะไรบ้างแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างเล่าให้ น้องๆได้ฟังหน่อย
ค่ะก็รู้สึกสนุกนะคะอบอุ่นค่ะในการเรียนแนะแนวนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนที่ค่อนข้างลึกซึ้งละเอียดอ่อนค่ะก็จะเป็นการเรียนเกี่ยวกับจิตใจของเรานะคะคนรอบข้างค่ะก็จะเริ่มจากการเรียนในทฤษฎีเลยค่ะครูก็จะเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีจิตวิทยาความเป็นครูนะคะแล้วก็จิตทฤษฎีจิตวิทยาพัฒนาการจิตวิทยาการเรียนรู้ค่ะ ก็จะรวมไปถึงการจัดการศึกษาพิเศษให้กับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษนะคะ หรือว่าการศึกษาพิเศษนั่นเองค่ะแล้วก็จะรวมไปถึงหัวใจหลักของครูแนะแนวที่เรารู้กันนะคะก็จะเป็นการให้คำปรึกษา counseling ค่ะการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนความรักความรู้สึกต่างๆค่ะครูเปิ้ล
โอเคถือว่าเราเรียนได้แบบโอ้โหเยอะมากเลยเนาะทั้งเรื่องพัฒนาการการเรียนรู้และสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
counseling หรือการให้คำปรึกษา
ค่ะ
เรียนไปแล้วนะคะในตอนนี้กิ๊กก็เริ่มได้มาทดลอง เนาะทดลองใช้ในสิ่งที่ตัวเองได้เรียนมาแล้ว ได้รับผิดชอบมหนึ่งเป็นยังไงบ้างสักนิดหน่อยสอนเด็กๆมหนึ่งช่วงนี้ออนไลน์
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับการมาทดลองสอนว่าที่คุณครูแนะแนว
ค่ะก็รู้สึกท้าทายมากเลยค่ะก็เป็นการสอนครั้งแรกของกิ๊กด้วยนะคะก็จะได้มาเจอกับนักเรียนชั้นม หนึ่ง ก็รู้สึก สนุกค่ะท้าทายค่ะครูเปิ้ลเด็กม หนึ่ง ก็จะมีหลากหลายค่ะหลากหลายรูปแบบแล้วก็พลังงานเยอะมากเลยค่ะเด็กม
<laughs>
หนึ่ง เนี่ยนะคะก็จะ สนุกค่ะครูเปิ้ลก็จะได้เรียนรู้ก็น่าจะเป็นไปตามพัฒนาการตามวัยของเขานะคะครูเปิ้ล
อืม ค่ะ
ค่ะ
งั้นก็คือสิ่งสำคัญนะคะการที่เราได้เรียนในทางทฤษฎีไปแล้วการที่เราได้มาปฏิบัติครูเชื่อว่าจะทำให้กิ๊กได้เติบโตแล้วก็เรียนรู้การเป็นคุณครูแนะแนวในอนาคตได้นะคะโอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนจิตวิทยาและการแนะแนวอยากจะเป็นคุณครูแนะแนวซึ่งสาขาของเราเนี้ยคุณครูแนะแนวค่อนข้างจะมีน้อยก็อยากจะให้กิ๊กได้เชิญชวนหน่อยสิว่าเออถ้าอยากจะเรียนครูแนะแนวต้องทำยังไงบ้าง
อืม ก็อยากจะฝากถึงมุมมองของกิ๊กต่อน้องๆทุกคนนะคะก็ คืออยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะกิ๊กไม่ได้หมายความว่าการฟังคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่สิ่งที่เราควรจะเชื่อแล้วก็ ฟังมากที่สุดก็คือเสียงหัวใจของเราเองค่ะก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็ลงมือทำค่ะอย่าเพิ่งท้อค่ะ คือท้อได้ค่ะแต่อย่าอย่ายอมแพ้นะคะเพราะว่าชีวิตต้องไปต่ออย่างตัวกิ๊กเองนั้นก็ ไม่ได้เก่งมากขนาดนั้นค่ะก็ยังจะค่อยๆศึกษาเรียนรู้พัฒนาต่อไปนะคะก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนนะคะที่อยากจะมาเรียนครูแนะแนวนะคะ ครูแนะแนวก็มีน้อยนะคะก็อยากจะฝากให้น้องๆทุกคน ถ้าสนใจก็มาเรียนได้ค่ะเพราะว่าครูแนะแนวเป็น เราเป็นคนเบื้องหลังนะคะที่ทำงานเบื้องหลังคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้นักเรียนได้รู้จักตัวเอง และสามารถมองเห็นอนาคตที่เป็นจริงได้ค่ะก็รู้อะไรไม่สู้รู้ใจตัวเองนะคะถ้าน้องๆคนไหนอยากจะรู้ใจตัวเองก็ให้มาเรียนครูแนะแนวได้นะคะ
โอเค ต้องขอขอบใจกิ๊กมากๆเลยนะคะที่วันนี้มาเป็นแขกคนพิเศษนะคะอย่างที่กิ๊กบอกไปนะคะรู้อะไรไม่สู้รู้จักตนเองจะดีกว่าไหมถ้าเราค้นพบตัวเองเจอรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เรามีความสามารถและที่สำคัญนั่นคือสิ่งที่เราสนใจและเป็นสิ่งที่เราชอบหรือไม่นี่เป็นอีกคนพิเศษนะคะที่ห้องแนะแนวนะคะของเราได้มาเชิญพูดคุยในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบใจกิ๊กมากๆเลยที่วันนี้ได้มาเล่าเรื่องราวชีวิตได้มาสร้างแรงบันดาลใจนะคะและถ้าหากนะคะใครที่สนใจนะคะอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะคะอยากจะเรียนครูแนะแนวในภาคเหนือนะคะก็จะมีหลายมหาวิทยาลัยนะคะที่จะเปิดสอนในหลักสูตรนี้แต่ของกิ๊กเนี่ยจะมาในคณะครุศาสตร์สาขาวิชาจิตวิทยาและการแนะแนวนะคะที่สำคัญค่ะอย่างที่กิ๊กได้บอกไป รู้อะไรไม่สู้ รู้จักตนเอง หวังว่าทุกคนนะคะจะค้นพบตนเองและรู้จักตัวเองว่าเราสนใจสิ่งใด ทำตามหัวใจตัวเองค่ะ และเราจะค้นพบคำตอบนั้น แล้วพบกันใหม่ค่ะ กับแนะแนว Talk อี พี ต่อไป สำหรับวันนี้ห้องแนะแนว by ครู Apple ครูเปิ้ลและก็กิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย